เรื่องของการต่อสู้กันระหว่างจีนกับสหรัฐในสมรภูมิพหุภาคีมันเป็นยังไง เดี๋ยวให้อาจารย์สมภพมาเล่าเรื่องนี้ให้เราฟังสักนิดนึงครับคนจะได้มองภาพได้ชัดเจนว่าสงครามที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่อาจารย์สมภพครับ
อ๋อครับคือเราจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย ระหว่างชาติอภิมหาอำนาจโลกก็คืออเมริกากับจีนเนี่ย
ครับ
บริหารความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศอย่างไร
อืม
เหมือนและต่างกันยังไงนะ
ครับ
แล้วก็กล่าวได้เลยว่าสิ่งที่ประธานาธิบดีทรัมป์นะนำพาสหรัฐอเมริกาในขณะนี้ ก็คือการละทิ้งเวทีพหุภาคี
อืม
ทั้งหลายนะฮะ นะครับและขณะเดียวกันไปชูเวทีทวิภาคี
อืม
ก็คือละทิ้ง multilateral cooperation แล้วไปชู นะครับ bilateral cooperation
อ่า
อย่างกรณีที่เขามาตั้งไอ้ reciprocal tariff เนี่ยนะอันนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเลย
จับคู่ ครับ
ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ใช้นะครับเรื่องของ นโยบายของ ทวิภาคีอย่างไร ก็คือต้องการให้แต่ละชาติทั่วโลกเนี่ยต้องการ วิ่งไปหาอเมริกาให้ต้องการให้วิ่งวิ่งไปหาอเมริกาเพื่ออะไรครับเพื่อขอเจรจาทวิภาคีด้วย โดยสหรัฐอเมริกาก็จะใช้ความใหญ่โตใช้ความได้เปรียบใช้พลานุภาพด้านต่างๆทางด้าน
อืม
การเป็นตลาดที่ใหญ่โตที่สุดของโลกมีการนำเข้ามากที่สุดของโลกนะครับ
ครับ
มีศักยภาพในการบริโภคสูงสุดชาติหนึ่งในโลกนะครับต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเป็นตัวสร้างอำนาจในการต่อรอง ซึ่งก็ถือว่าได้ผลพอสมควรนะเพราะบรรดาชาติที่เป็น นะครับบรรดาชาติปลาซิวปลาสร้อยปลาหมูปลาละกล้วยนะนะครับ
ตาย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 
ปลาปลาหมอปลาตะเพียนเนี่ยครับวิ่งไปหาอเมริกาเป็นร้อยประเทศนะ
ครับ ครับครับ
นะครับแต่ว่าที่ขาดไปก็คือครับบรรดา นะครับบรรดา ปลาเลยครับอ่านะครับ อ่านะฮะ บรรดาปลาบึกนะบรรดา
ปลาบึก ปลาบึกอย่างจีนเนี่ย
นะครับปลาวาฬปลาปลาปลาฉลามตัวใหญ่ๆทั้งหลายที่พอวัดประเวียงกันเนี่ยนะฮะ
ครับ
มีชาติไหนบ้างที่วิ่งไปหาอ่าอ่าอ่าประธานาธิบดีทรัมป์และทีมงานครับคุณวิครับ
อืมยังไม่มีนะ
นะ อ่าแล้วจีนเนี่ยก็ วิ่งไปหาหรือเปล่าครับ
ไม่มีครับไปก็เขาปล่อยข่าว
และข้อที่น่าสนใจว่าในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่ประธานาธิบดีทรัมป์ออกมาพูดได้โดยที่หลายคนก็คาดไม่ถึงนะ
อ่ามี ครับ
ก็ พยายามยืนยันว่าได้มีการเจรจาเจรจากับจีนอยู่
อ่า
ขณะเดียวกันโฆษกกระทรวงต่างประเทศของจีนบอกโอ้ยังไม่ได้เริ่มต้นเจรจานะยังไม่มีการเจรจานะนะครับนะ
อืม
เอ๊ะความจริงแล้วเนี่ยครับจีนน่าจะเป็นชาติที่ต้องการที่จะประกบอเมริกามากกว่าใช่ไหม
ครับ
นะเพราะอะไรครับเพราะว่าเป็นผู้ที่นำเข้าอ่าเป็นผู้ที่ส่งออกไปอเมริกามากที่สุดในโลก
ออก มากที่สุดอืม
นะ แล้วก็เจอภาษีหนักที่สุดในโลกนะถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมครับนะเป็นไงครับฉะนั้นจีนต่างหากที่น่าจะต้องวิ่งไปครับวิ่งเข้าไป approach นะเข้าไปไปไปประกบเข้าไป ของง้องอนที่จะเจรจากับอเมริกาแต่กลับเป็นว่าเป็นสิ่งที่นะครับผู้นำของชาติมหาอำนาจหมายเลขหนึ่งของโลกเลยกลับเป็นฝ่ายออกข่าวครับว่าถึงแม้ว่ายังไม่ได้พูดโดยตรงว่าได้เจรจากับผู้นำของจีนก็คือประธานาธิบดีสีจิ้นผิงโดยตรงแต่ประธานาธิบดีทรัมป์ก็กล่าวว่าไงครับบอกว่าโอ้เนี่ยเราทีมงานของเราเจรจาพูดคุยกันอยู่อะไรกันอยู่อะไรทั้งหลายเนี่ย แต่ขณะเดียวกันนะครับโฆษกที่เกี่ยวข้องของกระทรวง ของของจีนไม่ว่าจะเป็นกระทรวงต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ออกมากล่าวว่าไงครับบอกว่ายังไม่ได้มีการเจรจากันเป็นเรื่องเป็นราวนะจีนไม่นะครับนะอะไรทั้งหลายนี่นะครับเอ้ามาเกิดอะไรขึ้นครับ
เออ
ทำไม ทำไม
ต้อง
ถ้าจะเป็นอภิมหาอำนาจหมายเลขหนึ่งของโลกนะครับ มีพลานุภาพสูงสุดของโลกไม่ว่าด้านไหนไม่ว่าด้านเศรษฐกิจไม่ว่าด้านการเงินไม่ว่าด้านเทคโนโลยีไม่ว่าด้านความมั่นคงเนี่ยฮะทำไมต้องมาออกข่าวว่าว่าว่า
เออ
จะมีการเจรจากับจีนแล้ว
เออ
อะไรเป็น
ไม่ไปเงียบ
สิ่งที่บั่นทอนเศรษฐกิจอเมริกามากที่สุดในขณะนี้และทำให้ทรัมป์และทีมงานนั่งไม่ติดเก้าอี้เนี่ยคือเรื่องอะไรครับถ้าเรามาหาสักเรื่องหนึ่งไม่ต้องเอาทุกเรื่องเยอะแยะมากมายไม่ต้องไปพูดว่าโอ้เรตติ้งของทรัมป์มันตกเหลือเกินนะฮะ
อ่าเรื่องอะไร ตก อืม
นะครับมีการทำไป survey มาไอ้เรตติ้งที่มันตกเนี่ยมันจะมีผลมากก็ต่อเมื่อมีการเลือกตั้งกลางเทอมไง
เลือกตั้ง ไม่เลือกตั้งไม่มีผล
ไปตั้งตัว
สี่ปี
กว่าไปปีครึ่งนะครับนะ
ครับครับ
กว่ามีการเลือกตั้งกลางเทอมในเดือนพฤศจิกายนของปี
อ๋อกลางเทอมครับ
สองพันยี่สิบหก นี่นะฮะฉะนั้นเขาก็ไม่ได้ร้อนใจเรื่องนี้มากมายอะไรหรอกนะประธานาธิบดีคนไหนขึ้นมาทำหน้าที่แล้วสักพักหนึ่งเรตติ้งมันก็ต้องต้องต้องตกหละมีใครยิ่งทำหน้าที่เรตติ้งยิ่งยิ่งเพิ่มมากเนี่ยมันมีน้อยรายมากนะครับ แต่เรื่องที่มัน เข้าเนื้อเศรษฐกิจอเมริกาอย่างเต็มไม้เต็มมืออย่างมากมายก็คืออะไรครับ ก็คือว่ามันเกิดอาการภาคการเงินเข่าอ่อนไง
อืม
เช่นหุ้นร่วง ตลาดพันธบัตรทรุดไอ้สองตัวนี้แหละครับสร้างความเสียหายให้อเมริกามหาศาลเลยโดยไม่ยิ่งหุ้นร่วงนี่ครับนะ
หนัก เออ ครับ
เป็นไงครับและทรัมป์ก็รู้แล้วว่าถ้าปล่อยข่าวมาว่าได้มีการเจรจากับจีนนะครับพยายามที่จะอะไรต่างๆนะครับทั้งทรัมป์ทั้งสกอตต์เบสเซนต์รัฐมนตรีคลังออกมาพูดทำนองเดียวกันเลยว่าจะปล่อยให้สถานการณ์เป็นอย่างนี้ไปได้เรื่อยไม่ได้จะต้องหาทางลงหาทางเจรจาแล้วจะต้องมีการลดภาษีให้กับจีนอย่าง
ขึ้น
substantially ก็คือลดอย่างมโหฬารน่ะลดอย่างอย่าง อย่างมีนัยสำคัญนะครับนะเอ๊ะทำไมต้องออกออกข่าวนี้ก่อนครับและเอาข่าวนี้มันก็ได้ผลพอสมควรก็คืออะไรครับ
อืม ขึ้นเลยมัน
ก็หุ้นมันขึ้นอย่างต่อเนื่องทันทีเลยใช่ไหมครับนะนะครับ
ครับ
แต่ว่าขึ้นมาแล้วเนี่ยจนถึงขนาดเนี่ยตอนนี้มันก็เริ่มแผ่วอย่างวันศุกร์ที่ผ่านมาที่เป็น
อ่า
trading วันสุดท้ายนี่นะฮะ
กลับมาเหมือนเดิม
ดาวโจนส์มันขึ้นต่อขึ้นไปขึ้นขึ้นไปผมว่ายี่สิบกว่าจุดมาฮะนะครับ
ครับ
จากไอ้วันแรกที่ออกข่าวว่าญาติดีกับจีนมันขึ้นไปต้องพันกว่าจุดใช่ไหมครับแล้ววันต่อมาก็อีกประมาณหลายร้อยจุดใช่ไหมครับนะแต่ว่าล่าสุดมันขึ้นไปเหลือแค่วันละยี่สิบกว่าจุด และมันขึ้นไปแล้วเนี่ยขณะนี้ดาวโจนส์ขึ้นมาถึงประมาณสักสี่หมื่นจุดนะ แต่ว่าที่มันเคยพีคก่อนหน้านี้ไม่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 กี่เดือนก่อนนะตอนตอนที่ทรัมป์ขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยนะครับ ดาวโจนส์มันเคยพีคที่เท่าไหร่ครับคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้มันยังหายไปเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ครับ
มันเคยพีคเนี่ยทะลุ สี่หมื่นห้าพัน จุด
โอ้โห
ขณะนี้มันอยู่ที่อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น เล็กน้อยเนี่ยประมาณ สี่หมื่น นะครับนะ มันก็แสดงว่ามันยังมันยังหายไปต้องสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม แล้วถ้าอย่างนี้ครับถ้าเผื่อว่าข่าวคราวออกมาว่าสิ่งที่ต้องการเจรจากัจีนนั้นเป็นความเท็จจีนยังไม่ได้เอออด้วยหุ้นมันจะขึ้นต่อหรือว่ามันจะตกครับคุณยุครับ
ตกแน่นอน
นะครับและข้อสำคัญคือว่าหุ้นตกแล้วเนี่ยใครเข้าเนื้อครับ
อืม
นะฮะและข้อสำคัญคือมันไม่ใช่หุ้นตกอย่างเดียวราคาพันธบัตรมันจะตกด้วยยิวมือได้พุ่งทะยานใช่ไหมครับแล้วใครเข้าเข้าเนื้อครับคุณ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 ด้วยครับ
อืม ครับ
ฉะนั้นก็อย่าได้แปลกใจนะว่าว่าทำไมจะ ขณะนี้ประธานาธิบดีทรัมป์และทีมงานจึงกลายเป็นฝ่ายตั้งรับนะฮะทั้งนั้นทั้งนั้นที่ไหนแต่ไหนได้มาเรียนรุกจีนมาตลอดรุกจีนทุกทุกเรื่องใช่ไหมครับนะนะครับ
อืม แต่เดิมเป็นลุก ครับ
และจีนเนี่ยเขาก็ยืนกรานครับว่ายังไงก็ตามเนี่ยเขาก็จะยืนกรานในเรื่องของเวทีพหุภาคี
อืม
และรูปธรรมของการยืนกรานการใช้ประโยชน์หรือว่าการให้ความสำคัญต่อเวทีไอ้พหุภาคีคือครับ
เออ ทำ ทำไมจีนยังยืนเออทำไมจีนยังยืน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 ด้านนี้ฮะยืนด้านไอ้ไอ้พหุภาคีครับอาจารย์หลายคนก็สงสัย
ก็แน่นอนจีนจีนก็เล็งว่าเองว่าไอ้พหุภาคีเนี่ยมันเป็นเรื่องของ globalization เป็นเรื่องของ free trade ใช่ไหมครับอ่าเพราะเวทีพหุภาคีที่ใหญ่ที่สุดของโลกก็คือ
อืม
ดับเบิลยู ที โอ ไง
อ่าครับ
ซึ่งขณะนี้ทรัมป์และทีมงานไม่ได้ให้ความสนใจเลยนะครับนะโอ้โหจะถอนตัวมาด้วยใช่ไหมครับเหมือนก็ถอนตัวออกมาจากไอ้ไอ้ดับเบิลยู
อ๋อครับ อ่า ดับเบิลยู เอชโอ
เอช โอ ดับเบิลยู อ่าแล้วก็ Paris Agreement อะไรทั้งหลายนี่นะฮะไอ้โลกร้อนอะไรทั้งหลายนี่นะครับนะเป็นไงครับฉะนั้นเขาไม่ได้ขนาดนับต้าเขายังเขายังเขายังมีชะตากรรมแบบนี้แล้วนับภาษาอะไรนับต้าไปแค่สามชาติเป็นเป็นเวทีพหุภาคีที่เล็กมากๆใช่ไหมครับ
ครับ
แต่เขายังทิ้งได้เลยใช่ไหมแล้วนับภาษาอะไรใช่ไหมครับนะนะนะครับ อ่าเรียกว่าถ้าจะทิ้งไปแล้วอ่ะโดยทางพฤตินัยก็คือทิ้งไปแล้วนะถึงแม้โดยทางนิตินัยมันยังอยู่ก็ตามเนี่ยนะครับ
ครับ ไม่ไม่พูดถึงอยู่แล้วล่ะ
เป็นไงครับ แต่ว่าจีนเขาบอกว่าเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยโลกจะต้องมี free trade โลกจะต้องมีการค้ามีความร่วมมือแบบ แบบพหุภาคีแบบหลายๆชาตินะตั้งแต่ระดับของไอ้
พหุภาคี
global level เช่น ดับเบิลยู ที โอ จะต้องรักษาเอาไว้นะครับระดับรองลงมาเวทีไม่ว่าจะเป็น อาร์ เซ ก็ดี ซี พี ที พี พี อะไรทั้งหลายนะครับไม่อ่า
ครับ
สโค เอส ซี โอ อะไรทั้งหลายเนี่ยซึ่งเป็นเวทีความร่วมมือแบบพหุภาคีนั้นเนี่ยจะต้องรักษาเอาไว้ให้ได้ และก็ขยายบทบาทนะครับ และรูปธรรมอันนี้มันแสดงออกมาให้เห็นจากอะไรครับก็คือการตั้ง ตัวแทนการเจรจาการค้าของจีนล่าสุดไงครับ
อืม
ที่เขาตั้งให้ในหลี่เฉินในหลี่เฉิงกังนะฮะนะครับ
ครับ
แทนที่ในหวังโซเหวินนะ หลี่เฉินกังเนี่ย
เป็นเป็นใคร
ก็ไม่ได้เป็นข่าวมากมายนะแต่ว่าเป็นข่าวที่น่าสนใจ นะครับเขาตั้งในหลี่เฉินกังขึ้นมาเนี่ยมันเป็นตัวชี้ให้เห็นเลยครับว่ายังไงก็จะก็ตามเนี่ยจีนจะให้ความสำคัญต่อเวทีพหุภาคีอย่างแม่นมั่นไม่มีทางคาดแคล้วไม่มีทางบิดพลิ้วไปอย่างนี้ได้หลี่เฉินกังก็คือทูตหรือว่าตัวแทนของจีนจาก
อ่า
ดับเบิลยู ที โอ ไง
อ่าครับ
นะครับ ที่อยู่ในประจำ ดับเบิลยู ที โอ นี่แหละนะอ่าเพราะก่อนหน้านี้เขาเคยเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีนะฮะในสมัยในสมัยทรัมป์หนึ่งจุดศูนย์นี่นะฮะนะครับ
เคยเป็น ครับ
นะครับจากนั้นแล้วต่อมาเขาก็เป็นมือเจรจาสำคัญทางด้านการค้าของจีนนะฮะนะครับเขาก็เลยถูกส่งตัวไปเป็นอ่าเป็นเป็นตัวแทนนะเป็นเบอร์หนึ่งนะในในใน ดับเบิลยู ที โอ นะครับอ่าที่ชาติต่างๆหนึ่งร้อยหกสิบกว่าชาติเนี่ยที่เป็นสมาชิก ดับเบิลยู ที โอ เนี่ยอ่าไปไปอยู่ที่กรุงเจนีวาใช่ไหมครับนะ
ครับ
ในสวิตเซอร์แลนด์นี่นะฮะอ่าซึ่งเป็น headquarter ของ ดับเบิลยู ที โอ เนี่ย แล้วการตั้งหลี่เฉินกังนี่เป็นตัวแสดงให้เห็นเลยครับว่า ไม่ว่าใครจะมาเจรจากับจีนนั้นก็จะมีหลี่เฉินกังเนี่ยเป็นเป็นหัวหน้าใหญ่นะครับ
อืม
และเขา และขณะเดียวกันเขาเป็นทูต ดับเบิลยู ที โอ ด้วย ก็แสดงเห็นเลยครับว่ายังไงก็ตามเนี่ยจีนก็จะชูเวทีพหุภาคีเนี่ยอย่างมากอย่างแน่นอนยังไม่มีการ ออกไปจากไอ้แนวอันนี้ได้นะครับและชาติต่างๆเนี่ยที่ต้องการเจรจากับจีนเนี่ยก็ต้องใช้เวทีพหุภาคีเนี่ยเป็นตัวหลักนะนะครับอ่า นอกเหนือจากว่าเออคุณไปเล่นตามเกมของทรัมป์นะไปแอนตี้จีนไปปิดกั้นจีนอะไรต่างๆอันนี้ก็ต้องต้องว่ากันเป็นรายประเทศไหมครับนะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นเวทีพหุภาคีแล้วแสดงว่าจีนต่อไปนี้แม้แต่เจรจากับอเมริกาเนี่ยเขาก็จะให้หลี่เฉินกังเนี่ยอ่าเป็นเป็นเป็นผู้เจรจาไงนะครับอ่าถึงแม้ว่าไอ้ไอ้แต่มันอาจจะมีการพบกันในระดับที่สูงกว่านั้นนะฮะก็คือในระดับของรัฐมนตรีนะหรือว่าระดับของผู้นำประเทศนี่นะฮะแต่ว่าหลังจากนั้นถ้าเป็นเจรจาจริงเนี่ยอเมริกาเขาก็จะมี เจมิสันเกรียร์ไงผู้แทนการค้าใช่ไหมของจีนก็มีหลี่เฉินกังนี่แหละซึ่งเป็นทูต ดับเบิลยู ที โอ ในขณะเดียวกันด้วย ก็แสดงว่าต่อไปนี้จีนจะชูเลยครับชูความร่วมมือในเวทีพหุภาคีทุกรูปแบบนะตั้งแต่ ดับเบิลยู ที โอ ลงมาใช่ไหมครับนะและจะชูบทบาท ดับเบิลยู ที โอ ให้เพิ่มมากขึ้นหาทางปฏิรูป ดับเบิลยู ที โอ ซึ่งมันก็มีจุดอ่อนอยู่หลายเรื่องเนี่ยให้ให้ให้มันให้มันลดทอนลงไปในแง่ของจุดอ่อนใช่ไหมครับแล้วก็ไปเชื่อมโยงกับเวทีพหุภาคีอื่นๆนะครับเชื่อมกับเวทีใหญ่สำคัญที่จีนให้ความสำคัญมากก็คือ One Belt One Road นะ และข้อสำคัญคือเชื่อมกับอะไรครับเชื่อมกับ อาร์ เซป อาร์ เซป ในจีนให้ความสำคัญมากนะไออาเซียนบวกบวกห้าเนี่ยนะนะครับ
ครับ
ก็คือ ห้าชาติของอาเซียนเนี่ยนะประกอบด้วยอาเซียนสิบชาติแล้วก็มีสามชาติใน เอเชียตะวันออกก็คือ จีนญี่ปุ่นแล้วก็แล้วก็เกาหลีใต้นะ
จีนญี่ปุ่นเกาหลี
แล้วก็ยังมีออสเตรเลียนิวซีแลนด์ด้วยนะครับนะ
ครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเวทีที่ใหญ่โตมากนะเป็นเวที เอฟ ที เอฟ ที เอ ที่ใหญ่ที่สุดในโลกในขณะนี้ใช่ไหมครับฉะนั้นเขาก็จะให้บทบาทเรื่องอาเซียนนะครับและจีนก็ยังสมัครเข้าเป็นสมาชิกของ ซี พี ที พี พี ด้วยใช่ไหมฮะ
อืม
ถ้า อาร์ เซป กับ W อาร์ เซป กับ ซี พี ที พี เชื่อมโยงกันและอยู่ภายใต้ร่มใหญ่ก็คือ
โอ้โห
ดับเบิลยู ที โอ นะครับมันก็จะทำให้เวทีพหุภาคีมีความเข้มแข็งมันทำให้ชาติต่างๆทั่วโลกที่เจอไอ้ กำปั้นของไอ้ไอ้
ภาษี ภาษี
นะครับ
ภาษีทำ
ไอ้ reciprocal tariff อ่าอ่า tariff จากทรัมป์เนี่ยนะครับมันก็จะมีที่ยึดโยงที่จะร่วมมือกันไงนะอ่าที่ทำให้จีนเองเป็นครับไม่ต้องไม่ต้องออกแรงอะไรมากมายนะครับนะอ่าแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าใจจีนเป็นฝ่ายตั้งรับแต่ว่าจีนตอนนี้เป็นครับรุกโดยไม่ต้องออกแรง ก็คือนะครับก็คือชาติต่างๆที่อ่าที่เจ็บปวดรวดร้าวกับนโยบายแบบทวิภาคีภายใต้การนำของประธานาธิบดีทรัมป์นะครับ
ลุกไม่ต้องออกแรง ครับ
ที่ใช้นโยบายไอ้สงครามภาษีนี่แหละครับ ชาติต่างๆเนี่ยถูกกระทบกันเป็นร้อยๆประเทศทั่วทั้งโลกและเมื่อประเทศเป็นร้อยๆประเทศทั่วทั้งโลกเขาก็เห็นแล้วล่ะช่วงสั้นๆเขาอาจจะต้องง้อสหรัฐอเมริกาอยู่บรรดา บรรดาชาติไอ้ปลาซิวปลาหมอปลาปลาปลาหมูปลาลักกล้วยทั้งหลายนี่นะนะครับนะ ครับแต่ก็รู้ว่าเออถ้าชาติอย่างฉลามอย่างปาวานอย่างจีนอย่างสหภาพยุโรปนะครับแล้วก็อีกหลายๆชาติเนี่ยเขาเขาเขาไม่ได้เอออหอหอหมก ด้วยอำนาจแบบกระทำฝ่ายเดียวนะครับ unilateral แบบที่ทรัมป์กำลังทำอยู่ใช่ไหมครับและนี่เองมันก็เลยกลายเป็นเลยครับกลายเป็นการยึดโยงของเวทีพหุภาคีโดยจีนได้แสดงสัญญาณออกมาแล้วนะครับว่าทำไมเขาจึงตั้งให้ทูต ดับเบิลยู ที โอ ของเขาเนี่ยเป็นหัวหน้าทีมเจรจาในเรื่องของความร่วมมือการเปิดเสรีทางด้านเศรษฐกิจต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของไอ้ เอฟ ที เอ นี่นะครับซึ่งเป็นการเปิดเสรีทางด้านการค้านี่นะครับนะนะครับฉะนั้นคุณสุรเห็นหรือยังครับว่าว่านี่คือสัญญาณ ที่จีนส่งออกมาอย่างชัดเจนว่ายังไงก็ตามการชูบทบาทของเวทีพหุภาคีนั้น จะต้องกลายเป็นเส้นทางเป็นเข็มทิศนะฮะเป็นหางเสือนะฮะที่จีนจะใช้บริหารจัดการนโยบายเศรษฐกิจระหว่างประเทศต่อไปอย่างต่อเนื่องยาวนานนะครับนะ
ครับก็แหมอย่างว่านะครับจีนส่งคนที่เรียกว่าโหคนเก่งไปทีเดียวนะครับหลี่เฉิงกังนี่เรียนจบ ด้านกฎหมายจากมหาวิทยาลัยปักกิ่งนะครับแล้วก็เรียนต่อปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยแฮมบูร์กนะฮะในเยอรมนีนะครับด้านเศรษฐศาสตร์และกฎหมายนะฮะก็ไม่ธรรมดาทีเดียวนะฮะ